สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน พี่แพรเหมือนเดิมค่ะ ขอฝากชื่อช่องน้องแพรด้วยนะคะ ชื่อว่าน้องแพรอยู่เชียงใหม่นะเจ้า ขอฝากพี่ๆทุกคน ข้อตรงเข้าใจ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้พี่ๆด้วยนะคะ แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งกิ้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 งให้พี่แพรด้วยนะคะหนึ่งแสน ซับสไครบ์ วันนี้พี่แพรก็จะมาทำค่ะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรผัดไทยค่ะทุกคน มาค่ะทุกคนผัดไทย ผัดไทยจ้า มาจ้าทุกคนมากินข้าวกับพี่แพรหรือน้องแพรนะคะ มาจ้าทุกคนผัดไทยค่ะ มาจ้าผัดไทยนะคะยั่วจ้าทุกคนผัดไทย ใส่ไข่ค่ะ นี่แม่พี่แพรทำฝีมือนะเนี่ยทุกคน ออกโทรทัศน์ด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ใครมาเข้าตรงเข้าใจพี่ด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้พี่ด้วยนะคะ แล้วก็ฝาก YouTube ด้วยนะคะ มาจ้า กินข้าวกันทุกคนผัดไทยนะคะ มาค่ะเยอะๆจ้าอืมอืมอร่อยค่ะ อร่อยแล้วก็แซ่บๆค่ะทุกคนมาค่ะ ผัดไทยนะคะ แม่พี่เพทำนะคะ อร่อยมากๆเลย เป็นเชฟไทยแลนด์เลยเนี่ยอืมอร่อยค่ะ พี่ๆทุกคนกินข้าวหรือยังคะ มากินข้าวกับพี่แพรค่ะ ผัดไทยค่ะอืมแซ่บๆจ้ะอร่อยค่ะ ผัดไทย อร่อยค่ะ มาค่ะพี่ๆทุกคนมากินข้าวกับพี่แพรค่ะ แซ่บๆค่ะทุกคน คือว่าจ้า มาจ้าทุกคนมากินข้าว อร่อยค่ะ สุดยอดเลย จะหมดแล้วทุกคนเหลือน้อยเดียวแล้วค่ะ บายบายค่ะทุกคนเราเจอกันแม่แรงนะคะ สี่โมงเย็นค่ะ